ครับ คลิปนี้กลับมากับของเล่นชิ้นใหญ่แล้วครับ คราวนี้ผมได้อะไรมาเอ่ย ได้แท็บเล็ตมาครับ เป็นแท็บเล็ตที่สเปคถือว่าโอเคครับผม อ่า เป็นตัว realme ครับ realme Pad ครับ สิบ ถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะ สิบจุดสี่ นะ จำเลขเป๊ะๆไม่ได้ แต่ว่าก็ถือว่าโอเค ผมเอามาลองเล่นได้พักหนึ่งแล้ว ก็เห็นไหมครับ จากสเปคก็กลางๆ สเปคไม่ได้แบบไม่ได้แรงเทพนะ รู้สึกจะเป็น MediaTek อะไรสักอย่าง แปดสิบ นะ ถ้าผมจำชื่อรุ่นไม่ผิด ผมดูก่อน นี่นะครับ เป็น MediaTek Helio จี แปดสิบ ก็ถามว่า ซี พี ยู เนี่ย แรมสี่ด้วย แรมสี่ แรมสี่ รอมหกสิบสี่ อ่า ตัวนี้มันอมเหลืองหน่อย เพราะผมไปเปิดตัวอันนี้ไว้ ถนอมสายตาไว้เห็นไหมครับ ซึ่งจะบอกว่าเสียงดีมาก เอามาเสพคอนเทนต์ อ่ะ เห็นไหมครับ ซึ่งดูจอนี่ครับ ไม่มีรอยเสียเลย ไม่มีไบต์ ไม่มีเบิร์นอะไรนะ เดี๋ยวเรามาดูสเกลเครื่องก่อน ตามธรรมเนียมของเรานะครับ ก็โดยรวมสวย ไม่มีรอยสีลอกอะไร แต่ว่ามีนี่ ตรงนี้นิดนึง นี่ ตรงนี้มุมนี้ก็สวยๆ มุมล่างก็สวยๆ นะครับ นี่ ตรงนี้ก็สวยๆอยู่ แต่ว่ามันจะมีอยู่จุดหนึ่งครับ นี่จะมีจุดนี้ นี่เห็นไหมครับ สังเกตได้เลยนี่ มันจะบุบๆหน่อย ไม่รู้ว่าคงไปเอาไปเดินชนโต๊ะหรือเปล่า หรือหล่นอะไรสักอย่าง แต่ว่าถ้าหล่น ถ้ามองว่าหล่นมันก็น่าจะ มันก็น่าจะทั้งชิ้นนะ นี่มันแค่มุมไง เห็นไหมครับ ผมปิดก่อน มันมือไปโดน อ่ะ นี่ ชิ้นนี้ใหญ่มาก อ่ะ ทางไหนเนี่ย งงแล้ว อ่ะ ครับ ทางนี้ อ่ะ โห หมุนไปหมุนมาจนงง นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ตำหนิ ชัดเจน นี่ ตรงไหนหล่น ตรงไหนบุบ เราไม่มีหมกเม็ดครับ นี่ ตรงนี้รอยเดียวเลย ก็ไม่ถือว่าใหญ่มาก ก็ถือว่าโอเค ส่วนอื่นก็อย่างสวยๆ นี่เป็นไทซีเลยครับ สี่ลำโพงด้วยครับ นี่ฝั่งนี้สอง ฝั่งนี้สองนะครับ หน้าจออาจจะมันอาจจะมันๆหน่อย เพราะผมแกะฟิล์มออกไปแล้ว ผมแกะฟิล์มเพื่อจะดูว่าจอมันมีรอยที่จอไหม มันมีรอยลึกรอยอะไรไหม ตัวนี้ก็เป็น volume ตัวนี้ก็เป็น power ส่วนด้านบนก็เป็นไมค์นะครับ เป็นไมค์สามตัว แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นช่องใส่ ตัวที่เป็น Memory Card ตัวนี้เป็นตัว Wi-Fi ครับ เป็นตัว Wi-Fi ซึ่ง ตัวนี้เองอ่ะมันจะมีทั้ง แรมสาม รอมสามสิบสอง แล้วก็แรมสี่ รอมหกสิบสี่ แล้วก็แรมหก รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็จะมีทั้ง Wi-Fi ด้วยแล้วก็ สี่จี ด้วยครับ แต่ที่ผมได้มามันเป็นตัว Wi-Fi แรมสี่ รอมหกสิบสี่ จอเป็น Full เอช ดี ใช่ไหมครับ แล้วก็ กล้องหน้าถือว่าโอเคอยู่เป็นเลนส์วายด้วยเหมาะกับการเอาใช้ไปใช้แบบให้เด็กเรียนออนไลน์ได้ จอถือว่าสดนะ จอเป็น รู้สึกถ้าจำไม่ผิดจะเป็น แอล พี เอส นะ ถ้ามันจะแบบสีมันจะสดหน่อย ก็จะ ไม่ค่อยขมุกขมัวเท่าไหร่ ซึ่งถ้าไปเทียบกับ คู่แข่งของเขาก็จะเป็น ก็จะเป็น A เอ แปด นะ เอ แปด ที่เขามักจะเอามาชนกันนะ เอ แปด แล้วก็เป็นพวก Samsung เอส หก เอส หก Lite อะไรประมาณนี้ ซึ่งสเปคก็แบบจะขี่ๆกันอยู่ว่า แต่ถามว่าลื่นลื่นลื่นใช้งานลื่นนะ เพราะว่า ผมเนี่ยลองเข้าเนี่ย โปรแกรมโปรแกรมลองลงโปรแกรมแล้วเนี่ย ซึ่ง นะเห็นไหมครับลื่นๆเลย หายห่วง เนี่ยติดนิ้วเหมือนกันนะ พอถือว่าโอเค เสียงดีมาก ผมลองดูหนังลองฟังเพลงแบบเสียงดีมาก มีเนี่ย Dolby Atmos ด้วยแบบเนี่ยนะครับ เสียงดีเลย มีโหมดให้เลือกเยอะ เนี่ยซึ่งถ้าผมจะเปิดลองเดี๋ยวก็จะติดลิขสิทธิ์อีกนะครับ จอถือว่าสวย อาจจะถึงจะไม่ได้สวยถึงขนาดแบบ AMOLED อะไรแบบเหมือนของ Samsung แพงๆนะ ก็เนี่ย Face First ก็ได้ ลงโปรแกรมได้หมดเป็น Android สิบเอ็ด ด้วย เห็นว่ามีตอนนี้มี ที่แบบ มีแผนที่จะอัพเป็น สิบสอง แล้วนะ นะครับ ลื่นๆเหมือนกัน นะครับ ลื่นมากติดนิ้วเลยนี่ครับ ติดนิ้ว ลองเล่นเนี่ย ลองเล่นโคมเอยอะไรเอยไหมครับเนี่ยลองเข้ากระปุกดู อ่ะนี่ ก็แต่ก็เสียดายอยู่นิดนึงครับผม น่าจะน่าจะได้ตัวที่มันเป็น สี่จี มานะเนี่ยครับ ซึ่ง ถ้าให้ผมเปรียบเทียบนะ ซึ่งซึ่งผม ซึ่งของเดิมผมมีตัว iPad Gen แปด อยู่ ถามว่าความลื่นไหลอ่ะ ก็ ใกล้เคียงนะ อาจจะ iPad Gen แปด อาจจะลื่นกว่านิดๆ แต่ก็ไม่ได้มาก ไม่ถึงกับมาก ถ้าถ้าเกิดว่า Gen แปด ลื่นสักแบบ สิบ ความลื่นเท่ากับ สิบ ผมว่าตัวนี้ น่าจะได้สักแปด แปดหรือแปดกว่า เพราะว่าถามว่าลื่นไหมลื่นนะ และอย่างสเปคก็อย่างที่บอก ซี พี ยู เขาไม่ได้แรงมาก เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อ เกมจ๋า ถูกไหมครับ เขาเกิดมาเพื่อแบบ เน้นประหยัดพลังงาน เล่นเกมได้นิดหน่อย อาจจะปรับ เบาๆ ไม่ได้ปรับสูง เล่นได้ แบตอึด แบต เจ็ดพันหนึ่ง อ่าไหมครับ เพราะฉะนั้น จุดประสงค์ของตัวเนี้ยก็คือ เกิดมาเพื่อเสพคอนเทนต์เอาไว้เรียนออนไลน์เอาไว้เสพมัลติมีเดียเล่นเว็บนู่นนี่นั่น เกมเบาๆ เหมาะตอบโจทย์แล้วว่าเสียงดีมากเพราะว่า เสียงดีมากถ้าพอๆกับพวกของหัวเว่ยเลยนะ เสียงดีเหมือนพวกแบบลำโพงของพวกของของของหัวเว่ยเลย Harman Kardon อ่ะถือว่าดีเพราะผมเคยมีตัวที่มันเป็น เอ็ม ห้า เอ็ม ห้า อยู่ เอ็ม ห้า Lite เนี่ยมันจะมีตัวที่มันเป็นสี่ลำโพงอ่ะตัวนั้นก็เสียงดี ตัวนี้ก็โอเคนะครับ เนี่ยเล่นเว็บแนวนอนอะไรเงี้ยสบายเนี่ย เนี่ยจะเสพคอนเทนต์ซึ่ง อย่างที่บอกก็ถ้าได้ตัวใส่ซิมมาก็จะดีแต่อย่างว่านะครับผมบางทีผมออกไปออกไปจับของหรือบางทีออกไปข้างนอกเงี้ย ก็เหมือนเดิมก็จะต้องโชว์ไปมุมไอทีเหมือนเดิมร้านตู้เหมือนเดิม อ่ะก็วันนี้ผมไปธุระไงก็ก็ไปได้ตัวนี้มา ไปเดินเดินเดินอาจเจอร้านที่แบบ พักพวกกันหรือว่าร้านที่ผมไปบ่อยๆอ่ะเขาก็จะแบบเอ้ยมีตัวนี้มาใหม่นะอะไรอย่างเงี้ยแท็บเล็ตประกันนะผมไม่แน่ใจว่าหมดหรือยังเพราะว่าดูจากการเปิดตัวมันน่าจะประมาณปลายปลายปีนะถ้าจำไม่ผิดตัวเนี้ย ก็เลยอนุมานว่าถ้ามันเปิดตัวประมาณปลายปลายปีที่แล้วอ่ะมันก็น่าจะหมดประกันปลายปีนี้หรือเปล่าแต่ว่าผมไม่ชัวร์ไง ซึ่งตัว realme เองอ่ะถ้าจะเช็คประกันอ่ะมันก็จะต้องเหมือนก็จะต้องโทรถามทางทางศูนย์ของเขาว่าเออ แจ้ง serial อะไรไป แต่ทีเนี้ยบังเอิญว่าตัวเนี้ยผมได้มาราคามันก็ไม่ได้แพงเพราะว่ามันเป็นแบบ ตัวเดียวโดดๆเนี่ยมันไม่ได้มีมันไม่ได้มีกล่องนะบอกไว้ก่อนตัวเนี้ยผมได้มาแบบเป็นหัวโดดเลยซึ่งภาษา ภาษาร้านค้าเขาก็บอกหัวโดดก็คือมีแต่เครื่องเนี่ยอย่างตัวข้างหลังเนี่ยก็จะมีเห็นไหมครับนี่ก็จะมีเหมือนแบบ ริ้วรอยอะไรบ้างเนี่ยอันนี้ก็เหมือนแบบเหมือนแมวข่วนหรือเปล่า ก็รูปๆก็ไม่สะดุดเท่าไหร่แต่สีทองก็ก็ถือว่าสวย นะเห็นไหมครับนี่จะมีตรงนี้จุดเดียวจริงๆที่บอกไปตั้งแต่แรกนะครับจุดเดียว นอกนั้นก็ไม่ได้มีผลอะไร ซึ่งผมลองเอามาเล่นได้ ก็สักพักหนึ่งแล้วล่ะผมว่าโอเค เหมาะกับหนึ่ง สายพ่อบ้านแม่บ้านหรือลูกเอาไปเรียนออนไลน์ได้ กล้องก็อย่างที่บอกกล้องก็ธรรมดาธรรมดาคือเอาแค่พอใช้ถ่าย Full เอช ดี ได้ สามสิบ frame rate แต่ก็ไม่ได้แบบหวังมากอย่าไปหวังกับพวกกล้องของพวกแท็บเล็ตเลยครับก็จะ ให้รู้ว่ามีเออถ่ายได้แต่จะไปหวังมาก เหมาะกับ ซื้อไปให้ลูกเรียนออนไลน์ก็ได้ กล้องหน้าเขา เป็นเลนส์วายมากเลย ส่วนกล้องหลังเขาก็นี่ผมให้ดูนิดหนึ่งอ่ะ นะครับก็จะมีอยู่เหมือนกัน ก็พอได้เหมือนกันไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ถึงกับเทพมาก วิดีโอ เป็น Full เอช ดี เห็นไหมครับก็จะมีปรับเปิดได้ เนี่ยปรับอัตราส่วนของภาพ เป็นเท่าไหร่เท่าไหร่พวกนี้ก็คือถือว่าเนี่ย เป็น Full เอช ดี ปกติ จะ ตัวที่ นี่ถ้าในส่วนของระบบเสียง ตอนนี้ก็เป็น Android สิบเอ็ด อยู่ เห็นเขาว่าประมาณไตรมาสที่สาม ของปีก็น่าจะไปปลายปีนะ ก็น่าผมว่าน่าจะน่าจะถึงช่วงฤดูกาลที่เขาจะบอกที่เขาบอกแล้วนะ ซึ่งตอนแรกมีข่าวคราวว่าเขา ตัวเนี้ยเขาจะไม่อัปเดต Android สิบสอง นะ ซึ่ง เมื่อเขาออกตัวเนี้ย ซึ่งจะบอกก่อนว่า realme Pad ตัวเนี้ยถือว่าเป็นแท็บเล็ตตัวแรกของ realme เลยนะที่เขาทำ ซึ่งออกตัวนี้เสร็จปุ๊บ หลังจากนั้นเขาก็ออก realme ที่เป็นตัวมินิอีก ซึ่งเขาก็มีการปรับ ซี พี ยู มาเป็นอะไรสักอย่าง ซี พี ยู อะไรสักอย่าง Sonic อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้ว ก็จะเล็กลงก็จะเป็น แปด นิ้ว ก็เลยคนก็เลยจะแบบไปเห่อตัวนั้นไป เราถามว่าความลื่นผมลองไปเล่นทั้งคู่แล้วก็ไม่ไม่ได้แตกต่างนะ แต่ตัวนี้จอใหญ่กว่า อะไรแบบนั้น ซึ่งเห็นว่าตอนนี้ตอนแรกเห็นเปิดมาตัวตัวใหม่นะ ตัวมินิเปิดมาประมาณ สี่พันเก้าร้อย นะ Wi-Fi แต่รู้สึกว่าเหมือนขายดีแล้วจะเหมือนจะเพิ่มราคานะ เหมือนจะขยับราคาขึ้นไป หกพัน หรืออะไรสักอย่าง ผมไปดูที่ศูนย์ผมก็เอา ปรับปรับราคาของ Wi-Fi ขึ้นเหรออะไรแบบเนี้ย ผมก็เลยแบบ อ่ะก็ไม่รู้เข้าการตลาดยังไง <laughs> ขายดีแล้วขึ้นราคาหรือเปล่า อ่าครับ เอาเป็นว่านี่ครับ ผมก็เลยบังเอิญได้ตัวนี้มา ซึ่งซึ่งก่อนหน้านี้ผมไปเห็นที่ช็อปอะ จอมันโอเคนะ สวยน่าเล่นแล้วก็ราคาก็ ราคาของใหม่ก็จะถ้าเป็นตัว Wi-Fi ก็จะมันถ้าจำไม่ผิดนะตอนนี้ search ในพวกร้านออนไลน์อะ Shopee แล้วก็ Lazada ก็จะประมาณแปด แปดพันกว่านะ แปดพันห้าร้อย หรือ แปดพันเก้าร้อย นะ เท่าที่เห็นนะ ตัวแรมสี่นะ ถ้าเป็นตัวแรมสามแล้วก็รอมสามสิบสองก็จะประมาณหก หกกว่าเจ็ดอะไรอย่างงี้ ตัวแรมสี่รอมหกสิบสี่ก็จะประมาณแปดกว่า แปดพันห้าร้อย แปดพันเก้าร้อย ถ้าตัว แรมหกรอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดก็จะไปแบบเก้ากว่าแตะหมื่นเลย พวกใส่ซิมพวกอะไรก็จะแรงขึ้นไป ซึ่งผมได้ตัวนี้มา เป็นหัวโดดไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย น่าจะเป็นทางร้านเขาบอกว่าเป็นเครื่องหลุดจำนำก็เลยก็เลยมีแต่เครื่องไม่ไม่ไม่มีอุปกรณ์ ซึ่งรองรับรองรับ ชาร์จเร็วด้วยนะ ถ้าจำสิบสองวัตต์หรือไงเนี่ย เป็นหัวอะแดปเตอร์ของเขาอะแต่ผมลองใช้ที่แบบเป็นอะแดปเตอร์แบบ ที่เป็นเหมือน quick charge ทั่วไปอะอเนกประสงค์ที่ซื้อมาก็ก็ก็ชาร์จเร็วนะ แบตประมาณ แบตเหลืออยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะผมชาร์จก็ประมาณ ชั่วโมงนึงมั้งชั่วโมงนิดๆก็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 เกือบเต็มแล้ว ซึ่งถ้าคนเน้นใช้งานอะ ก็ถ้าเล่นนะก็อย่าพยายามให้ให้มันแบบ แบบหมดเลยดีกว่า เพราะมันอาจจะชาร์จนาน ถ้าเล่นผมว่านะ ถ้าเกิดแบบเป็นในส่วนของแท็บเล็ตเอยหรือว่า iPad อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดแบตอะมันเยอะ แบตมันสักแบบ เจ็ดพัน แปดพัน หรือแบบ แตะหมื่นมิลลิแอมอะไรเงี้ย อย่าเล่นให้มันเกินแบบ หมดเยอะ อย่างสมมุติถ้าเล่นเล่นเล่นไปเงี้ย อาจสักแบบ สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าควรชาร์จได้แหละ เหมือนกันเพราะว่า อันนี้อันนี้คืออันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวนะเพราะว่าผมผมใช้มามือถือหรือว่าแท็บเล็ตหรือว่า iPad อะไรเงี้ย ผมใช้อ่ะไม่พยายามไม่ให้มัน มันเหลือน้อยเกินเกินกว่ายี่สิบลงไปอ่ะ ผมก็จะชาร์จแหละ เพราะถ้าเกิดเหลือน้อยกว่ายี่สิบลงไปแล้วชาร์จอ่ะมันจะร้อนมากเพราะว่าแบต มันมันจะหมดถูกไหมครับแบตมันเหลือน้อยแล้วทีเนี้ย ถ้ามันรองรับ quick charge ด้วยอ่ะระบบมันก็จะพยายามแบบชาร์จให้มันเร็วๆไงมันพยายามจะแบบเร่งเร่งเร่งการชาร์จให้เราอ่ะ แบตมันก็เลยร้อนมาก ถูกไหมครับเพราะแบตมันเหลือน้อยมันก็เลยเร่งเพื่อให้มันขึ้นมาเร็วๆอะไรเงี้ยตามตามสเปคของเขามันทำให้ร้อนและแบตเสื่อมไว แล้วก็ไม่ผลไม่เป็นเป็นผลดีกับเครื่องด้วยเครื่องก็จะแบบร้อนแล้วถ้ายิ่งแบบชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วยอย่างเงี้ยแท็บเล็ตเอยเอยหรือว่า iPhone อ่ะบางทีคนใช้จนแบตหมดแล้วก็เสียบไปด้วยเล่นไปด้วยร้อนด้วย แบตแค่ชาร์จแบตเหลือเปอร์เซ็นต์น้อยๆก็ร้อนพออยู่แล้วยังไปเล่นอีก มันยิ่งทำให้สุขภาพพวกแบตของไอ้พวก iPhone อ่ะมันก็จะแบบเสื่อมเร็ว ถ้าเป็นพวกแท็บเล็ตหรือว่าอะไรเงี้ยแบตมันก็จะแบบเสื่อมไวบางทีบางบางบางตัวเงี้ยแบตบวมก็มี อะไรเงี้ยครับก็เลยแนะนำอันนี้ก็เคยคือคือมามาแชร์ให้ฟังนิดนึงแล้วกันว่า อย่าเล่นให้มันเกินสามสิบสักสามสิบ สามสิบห้าเงี้ยชาร์จได้แหละ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็อย่าแบบชาร์จไปเล่นไปเลยแต่ถ้ามันมีธุระอะไรจริงๆนะตอนนั้นต้องใช้เออก็ไม่ว่ากันก็ใช้ไปแต่ว่าอย่าให้มันเกิน ขวาดสามสิบลงไปแล้วกันเพราะว่าและอย่างหนึ่งไอ้พวกชาร์จที่แบบเสียบชาร์จแล้วนอนเงี้ยผมก็ถ้าไม่จำเป็นผมก็ไม่อยากแนะนำนะผมก็จะบอกแบบ คนรอบๆตัวผมอะคนในครอบครัวเอ่ยอะไรเอ่ยว่า ไม่ว่ามันเป็นมือถือหรืออะไรแล้วแต่ที่เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่าชาร์จและข้ามคืน เพราะบางคนอาจจะเป็นด้วยเรียกว่าอะไรความเคยชินตั้งแต่สมัยเก่าก่อนว่า กลับมาจากทำงานแบตอ่อนแบตเหลือ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไรเสียบชาร์จทิ้งไว้แล้วก็เข้านอนเช้ามาหยิบออกมาก็จะเต็ม ถูกไหมครับเพราะว่ามองกันว่าโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆหรือว่าพวกอุปกรณ์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆก็จะมีวงจรตัด ตัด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 ไฟว่าบางทีมันเต็มแล้วถูกไหมครับ แต่เราก็ไม่รู้ไงว่า มันจะตัดทุกครั้งไหมหรือมันไม่ตัดหรือบางทีอยู่ดีๆไม่ตัดไฟเกิดอุปกรณ์ชาร์จเสียขึ้นมา หรือว่าอะไรสักอย่างไฟตก แล้วมันไม่ตัดไฟล่ะไฟมัน ช็อตขึ้นมาแล้วเกิดมันเข้าเข้าบอร์ดวงจรอะไรเงี้ยก็พังก็มีเพราะฉะนั้นผมถึงบอกอยู่เสมอว่าอย่าชาร์จให้มันอย่าใช้มากให้มันเกินสามสิบลงไปกับอย่าชาร์จ แล้วก็เข้านอนอย่าอย่าชาร์จทิ้งไว้แหละ เพราะฉะนั้นแล้วก็ มันก็จะสามารถใช้ได้ยาวๆซึ่งผมซึ่งผมกล้าพูดเลยแล้วว่าพวกมือถือที่ผมเคยใช้มาส่วนมากแบตไม่ค่อยเสื่อมนะผมจะผมจะเปลี่ยนรุ่นก่อนทุกทีอ่ะ บางทีใช้แบบรุ่นที่เคยใช้นานๆก็ประมาณปีนิดๆเงี้ยก็ขาย iPhone แบตก็จะไม่ค่อยสุขภาพก็จะไม่ค่อยแบบเสื่อมเยอะ แบตก็ยังโอเคอยู่ อ่า นี่คือสิ่งที่ผมปฏิบัติมาตลอดนะ อันนี้แค่มาแชร์ให้ฟังเผื่อๆแบบท่านไหนยังเอาไปลองทำดูแล้วกันครับ อย่างที่ผมเตือนไปครับ คลิปนี้ไล่มายาวเลย อ่ะครับ เหมือนเดิมก็คลิปนี้ถ้ามีความคิดเห็นมีว่ามีประโยชน์ยังไงก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันครับ เหมือนเดิม ก็ท่านไหนสนใจ เอฟ ซี ท่านไหนเกิดอยากหาไปให้ลูกดูนงดูหนังฟังเพลงเล่นเกม เบาๆ แล้วก็เรียนออนไลน์ แม่บ้านดูซีรีส์ดู YouTube ดู Netflix น่าจัดมากครับตัวนี้ ถึงจะไม่ได้สเปคแรงเทพ เขาใส่ ซี พี ยู มาพอเพียงมากแล้วแบตอึดครับ แบตไม่ไม่ไม่หมดเร็ว แบต เจ็ดพันหนึ่ง เจ็ดพัน เจ็ดพันหนึ่งร้อย มิลลิแอม ชาร์จก็ ไม่ถือว่านานมาก ถ้าเราไม่ได้เล่น หมดเยอะไม่ไม่ไม่นานไม่น่าเกินชั่วโมง หรืออาจชั่วโมงนิดๆก็เต็มแล้วครับ แล้วอย่างเป็น Type C เป็นอะไรด้วยหายห่วง เป็นมาตรฐาน ถ้ามันเป็นรุ่นเก่าๆเป็นพวกเป็นพวกแบบไมโคร ยู เอส บี เงี้ยอ่ะก็อาจจะแบบไม่ค่อยดีในอนาคต แต่ว่านี่เป็น Type C แล้ว แถมสี่ลำโพงอีกเสียงดีมากครับ ผมย้ำอยู่ตลอดเสียงดี มีปรับอะไรเยอะครับ อย่าลืมถ้าถ้าสนใจก็ทักกันมาได้เหมือนเดิมครับ ไม่ขายเก็งกำไรครับ ก็เหมือนเดิมบวกค่ารถให้ ให้ผมเป็นกำลังใจบ้าง มารีวิวแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ประสบการณ์การไปจับของถูกๆของดีๆของน่าใช้มา รีวิวเป็นคลิปให้ดู แล้วก็เล่นนิดๆหน่อยๆตามภาษาคนอยากรู้อยากลองเสร็จก็ขาย กำไรบ้างขาดทุนบ้างเท่าทุนบ้างช่างมันครับมันมันคือความสุขที่ผมทำแล้วมันโอเคครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ถ้า ยังไงก็เดี๋ยวผมได้อะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมก็มา ถ่ายทอดให้ฟังเหมือนเดิมแล้วกันครับ ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับ